ผมเหรอผมตอนเป็นเด็กผมฝันว่าผมอยากทำรับรับงานรับข้าราชการแต่ว่าพอโตมามันรู้สึกว่าสภาพแวดล้อมหลายๆอย่างก็เลยแบบก็เลยไม่ได้ทำตามความฝัน
ถ้าตอนเด็กๆเลยอะค่ะ พี่เป็นคนชอบดูละครดูซีรีส์เนอะตอนนั้นพี่รู้สึกว่าพี่อยากทำงานใกล้ชิดกับดาราอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็เป็นคนเออชอบดาราชอบอะไรประมาณนึงแต่ว่าเราไม่ได้คิดว่าเราต้องเป็นดาราเนาะ
ตอนเด็กเลยใช่ไหมคะ ถ้าสมมติว่าเด็กๆเลยช่วงประถมมัธยมอะไรเงี้ย จริงๆโตขึ้นนะอยากแบบทำงานในสวนสัตว์อะอนุบาลสัตว์อะไรอย่างเงี้ย เมื่อก่อนจะชอบแบบพวกลูกแบบสัตว์เด็กๆอะค่ะ ใช่ ก็เลยอยากทำงานในสวนสัตว์
ช่วงมัธยมมัธยมต้นน่ะจะมีความฝันว่าตอนนั้นดู Season Change แล้วอยากเรียนดุริยางคศิลป์อยู่ที่ศาลายาครับแล้วก็อยากเป็นที่เป็นโรงเรียนนายร้อยของเกี่ยวกับดุริยางค์นะครับ
เป็น service พวกพนักงานคอยแบบอำนวยความสะดวกให้พนักงานเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์สารสนเทศ IT ทุกอย่างนะครับ
โตมาอย่างเงี้ยเราได้มาทำงานพี่เรียนนิเทศศาสตร์ใช่ไหมคะจบมาพี่เป็นนักข่าวตอนเป็นนักข่าวเนี่ยช่วงหนึ่งก็ได้ใกล้ชิดพวกดารงดาราบ้างเซเลบบ้างอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วเราก็วันหนึ่งเราเปลี่ยนจากนักข่าวมาเป็น marketing ซึ่งเป็น marketing เนี่ยมันก็ดีอยู่เหมือนกันอย่างน้อยเนี่ยเราก็ได้ใกล้ชิดกับพวกดาราพวกเซเลบพวกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้เงินประเด็นคือได้เงิน
ปัจจุบันเป็นครีเอทีฟค่ะ ทำงานอยู่ในสายแบบ entertainment แบบผลิตละครซีรีส์ทำโปรโมทประมาณเนี้ยค่ะ
ตอนนี้ก็เป็น Content Creator ครับของทีม Marketing เป็นฝั่งออนไลน์ครับ งานทำแบบว่าออกแบบ artwork อะไรเงี้ยเป็นครีเอทีฟคิดคิดงานแล้วก็ออกแบบงานเองอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็ทำพวก animate ตัดต่อวิดีโอด้วยอะไรแบบนี้ครับ รู้สึกว่าก็ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่ารู้สึกว่าอันนี้มันก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่เราทำได้ถนัดเราก็ชอบประมาณหนึ่งเหมือนกัน ถึงจะไม่ใช่เขาเรียกว่าไม่เหมือนตอนที่เราอยากจะทำได้อะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าเราก็มีสิ่งที่เราทำได้ทำถนัดแล้วถึงจะไม่ใช่ความฝันที่เราเคยคิดไว้แต่ก่อนอะไรเงี้ยครับแล้วก็ยังไงความฝันตรงนั้นอ่ะมันก็ยกยกเอามาทำได้ในบางส่วนอะไรแบบเนี้ย
ทำอาชีพนี้รู้สึกว่าท้าทายตัวเองมากกว่าจบไม่ตรงสายด้วยนะผมอะ <laughs> จบนิเทศมา
คือเป็น Marketing เนี่ยไปหาลูกค้าขายของอะไรอย่างเงี้ยหาเงินพูดง่ายคือดีกว่าเป็นนักข่าวอะรวยกว่าอันนี้จริงๆอันนี้คือเรื่องจริงเลยทำความฝันประสบความสำเร็จไหมก็ครึ่งหนึ่งนะครึ่งหนึ่งความฝันที่ประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเงินด้วย
พื้นฐานเนี่ยเป็นคนค่อนข้างชอบศิลปะ พวกศิลปะ พวกงานอาร์ต พวกงานภาพงานเพลงอะไรเงี้ย ส่วนหนึ่งอยู่แล้วก็เลยทำให้เลือกเรียนสายเกี่ยวกับการผลิตพวกนี้ขึ้นมา พอเราเรียนด้านนิเทศเงี้ยจบมางานที่เราทำส่วนใหญ่มันเลยแบบมุ่งมาตรงนี้เราเลยได้มาอยู่ตรงนี้อย่างเงี้ยค่ะ ใช่ แต่ว่าเรื่องที่จะเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะทำงานในสวนสัตว์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมบางทีแบบสายที่เราเรียนตอนนั้นมันไม่ตรงอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบไปไม่ถึงจุดนั้น
สิ่งที่เราคิดไว้ในตอนนั้นกับสิ่งที่เราคิดไว้ในตอนนี้มันก็ไม่เหมือนกันประสบการณ์สิ่งที่เราเจอมามันก็เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนความฝันเราจริงๆในตอนม.ต้นเนี่ยก็อยากอยากแบบไปสายดนตรีแต่พอขึ้นม.ปลายมาอยู่ๆก็อยากมา entertainment อะไรแบบนี้ครับมันก็อยู่ที่สังคมแวดล้อมเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนไปครับอะไรแบบนี้แต่ก็ยึดไว้ว่าก็ให้รู้ว่าเราทำอะไรได้เราถนัดตรงไหนอะไรอย่างนี้มากกว่าความฝันบางทีก็มันอาจจะเป็นเป้าหมายให้เราได้เขาเรียกว่าได้เพ้อฝันอะไรเงี้ยครับได้มีแรงใจในการใช้ชีวิตต่อไปให้เรายังรู้สึกว่าเรายังมีชีวิตอยู่เรายังมี passion เรายังมี motive ที่แบบเราอยากทำอะไรนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ครับ ก็ไม่ต้องกลัวลองเลย
อย่าไป plan ชีวิตจนตัวเองเครียดเยอะ manage ชีวิตปัจจุบันตัวเองให้แบบให้มีความสุขมากกว่าโฟกัสเรื่องการงานให้แบบเออมันโอเคหรือเปล่าแค่นั้นถ้าไม่โอเคเราก็เปลี่ยน
ถ้าอยากจะบอกน้องๆก็คือว่าถ้าตอนฝันตอนเด็กอะเราเราเป็นอะไรก็ได้นะเราอยากฝันเป็นอะไรเป็นก็ได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะพอน้องโตมานะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดเชื่อพี่เงินค่ะ ใช่เพราะว่าเงินเนี่ยหมุนทุกอย่างในโลกทุกอย่างในโลกหมุนด้วยเงินเชื่อพี่ค่ะ
อยากบอกว่าจริงๆแล้วว่าชีวิตชีวิตคนเราอะค่ะไม่เป็นไรเลย ถ้ามีความฝันก็อยากจะให้สู้ให้ถึงที่สุด คือถ้าตัวเองมั่นใจแล้วว่าตัวเองชอบอะไร อยากจะเป็นอะไรอยากจะทำอะไรจริงๆแล้วถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้สู้สุดใจเหมือนกันนะ เพราะว่าพิมยังรู้สึกว่าการที่เราได้อยู่กับสิ่งที่เรารักหรือว่าสิ่งที่เราชอบหรือถนัดอะไรอย่างเงี้ย การใช้ชีวิตหรือการอยู่ร่วมกับมันในชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยมันคงจะทำให้เรามีแรงบันดาลใจมีแรงมี passion หรือมีอะไรเนี้ยของการตื่นมาทำงานอ่ะอืมก็เลยแบบอยากจะให้แบบน้องๆสู้นะคะ เด็กๆทุกคนที่มีความฝันหรืออยากจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยอยากให้สู้กับความฝันของตัวเอง แต่หากวันหนึ่งมันไม่ได้เป็นไปตามที่ฝันไว้เนี่ยก็ขอให้บอกกับตัวเองไว้ว่ามันไม่เป็นอะไรเลย เราสามารถมีความสุขได้ไม่ว่าเราจะทำอะไรอยู่นะคะ ไม่เป็นไรเลยใช่